ทีเดียวได้สอง
งอแล้ว เออ อันเดียว
ช้อนอะไรครับนี่
โอ้ย นี่เป็นเคล็ดลับใช่ไหมนี่ เอาเลยครับ
โหระพา
ผักชีครับ
โอ้ย อยากดูออยตักไป
ทีเดียวได้สอง
ว้าว มีตับไหมเนาะ
ไส้พวง
นี่แล้วของอร่อยเนาะ
เอานี่ อะไรเขาเรียกอะไร กึนเนี่ย
กึน กึน นี่
สุดยอดเลยครับ
คนดื้อ
ใส่พริกผงแบบแน่นๆ เลย
ของแท้ นี่ ใส่ไข่มดแดง ใส่มดแดง
ไข่มดแดงด้วยดิ โอเคครับ นี่ วันนี้ก็
อันนั้นไหม ชิมแล้วครับ
ชิบ นี่
น่าช้อนจีดี
ที่จริงต้องใส่พริกผงเนาะ นี่
เราดูช้อนนะ โอ้ย ช้อนตราอะไรเนี่ย
ทำไมงอแล้ว นี่ครับ
ยอดเลยครับ
ใส่ข้าวนะครับ นี่ แจ๋ว เด็ด เอานี่ มาเด้อ อันเดียว
ช้อนตราอะไรครับนี่
อันนี้ได้กึนครับ โอ้
ป้าเต๋าเห็นคลิปนี้กลัว ตัวสั่น
เป็นไงครับ
สองนิ้วเลยครับ ตัวคุณบิ๊กนี่ไม่เคยพลาดครับ ครับ อันนี้คืออาเตร ถ้าภาษาเขมรแล้วพี่บิ๊กอะไรนะ
รี รี
รี รี ภาคอื่น
แล้วแต่ประมาณเนี้ย
ใช่ ถ้าเชียงใหม่แถวเนาะ ภาคอีสานหรือว่าแถวกรุงเทพเรียกอะไรครับเนี่ย ไอ้ที่มันร้องแปดนะเพื่อนๆ นี่แหละตัวเนี้ยทำน้ำพริกอร่อยครับ
กรอบ กรอบมาก
โอ้
อร่อยครับ
ครับ เป็นกับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็ได้ โอเคครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ